รถดำนาคูโบต้าแบบนั่งขับรุ่น SPU-68C ใช้เทคโนโลยีล่าสุดจากประเทศญี่ปุ่น เหมาะสำหรับใช้ดำนาทดแทนแรงงานคน โดยมีจุดเด่นดังนี้ ทำงานได้รวดเร็ว สามารถดำนาได้วันละ 15-20 ไร่ เทียบเท่าแรงงานคน 60-80 คน หมดปัญหาเรื่องค่าจ้างแรงงาน จึงให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าในเวลาอันรวดเร็ว สะดวกใช้งานง่าย ชุดหัวปักดำทำงานเหมือนมือคน มีความเที่ยงตรงและแม่นยำ สามารถปรับตั้งให้เหมาะสมกับการใช้งานได้ง่าย โดยสามารถปรับระยะห่างต่างๆได้ดังนี้ ปรับระยะห่างระหว่างกอได้ตั้งแต่ 12-24 เซนติเมตร ปรับตั้งความลึกในการปักดำได้ตั้งแต่ 2-5.3 เซนติเมตร ปรับจำนวนต้นกล้าต่อกอได้ตามต้องการตั้งแต่ 3-8 ต้นต่อกอ สามารถเลือกขนาดต้นกล้าเพื่อให้เครื่องทำงานได้อย่างเหมาะสมกับต้นกล้าขนาดต่างๆ ใช้งานได้ทุกพื้นที่ ทั้งนาดินเหนียวและนาดินทราย ต้นกล้าไม่หักไม่หลุดลอย ลุยหล่มได้ลึก ข้ามคันนาได้ง่าย ด้วยระบบขับเคลื่อน4ล้อและเครื่องยนต์เบนซินขนาด 15 แรงม้า เลี้ยวง่าย เบาแรง แม้ในที่แคบ ด้วยระบบพวงมาลัยพาวเวอร์ พร้อมด้วยอะไหล่แท้คูโบต้า และการบริการหลังการขาย ด้วยเครือข่ายร้านค้าผู้แทนจำหน่าย และศูนย์บริการสยามคูโบต้าที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ลดวัชพืชและข้าวปนในนาหว่าน แก้ปัญหาแรงงานของนาดำ เหมาะสำหรับทำข้าวพันธุ์ ลดการใช้สารเคมีในนาข้าว ก้าวสู่เกษตรอินทรีย์ รถดำนาคูโบต้าแบบนั่งขับรุ่น SPU-68C รวดเร็ว ใช้ง่าย ได้ผลคุ้มค่า สยามคูโบต้า ประกันคุณภาพและบริการ